สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ BIGGA ฮัลโหลคิตตี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานเก่านะครับอ่าผมไปเจอมาในเซเว่นนะครับ เหลือสองซองสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนำคลิปลงมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับอ่าซึ่งรุ่นนี้นะครับจะแถมฟรีเป็น surprise gift ฮัลโหลคิตตี้นะครับผมอ่าด้านหลังซองนะครับ ก็จะมีนี่ครับตัวอย่างนะครับผมฟรี surprise gift สิบห้าแบบให้สะสมนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ มีทั้งดินสอ คลิปหนีบกระดาษ สแตมเปอร์ พวงกุญแจ สติ๊กเกอร์ pop-up card นะครับ นี่ครับ มี สิบห้า แบบให้สะสมด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสองซองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับว่าเราจะได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันที่ซองแรกกันเลยครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับว่าด้านในเราจะได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับผม ซึ่งซองก็มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ นี่ครับ แกะออกมาแล้วครับผม แล้วด้านในก็เป็น อุ้ย เป็นซองนะครับ เอ๊ะ มีกระดาษอะไรด้วย โอ้ ออกมาแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ เราก็ได้ของสามชิ้นด้วยกันเลยนะครับ ต่อหนึ่งซองนะครับ และด้านในก็มีซองขนมหนึ่งซองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มแกะซองที่ใส่ของกันเลยนะครับ อ่า แกะออกมาเลยนะครับ แล้วเราจะได้ดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งสามชิ้นนะครับผม นี่ครับ อ่า ค่อยๆแกะออกมาครับ แล้วเราก็ได้เป็น นี่ครับผม อ่า เป็นพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจฮัลโหลคิตตี้สุดน่ารักนะครับ เราได้เป็นสีชมพูนะครับ อ่า นี่ครับ น้องฮัลโหลคิตตี้นะครับ น่ารักจริงๆเลยนะครับ นี่ครับผม แล้วเราก็ได้เป็นสติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะครับ มีลายน้องคิตตี้หลายลายเลยนะครับผม อ่า นี่ครับ ลิขสิทธิ์แท้จากซาริโอนะครับผม อ่า นี่ครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น pop-up card ฮัลโหลคิตตี้นะครับทุกคน อ่า นี่ครับ แกะออกมานะครับ น้องก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อุ้ย น่ารักดีนะครับผม อ่า นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม surprise gift ของเขานะครับ ก็จะหนึ่งซองก็จะมีของแถมสามชิ้นด้วยกันนะครับผม อ่า ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เป็นอะไรนะครับผมนะแต่ละซองก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของทั้งสามชิ้นนะครับผม นี่ครับคงถูกอกถูกใจน้องๆหนูๆที่ชื่นชอบคิตตี้กันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับผมอ่านี่ครับแต่อันนี้จะเป็นงานเก่าของ BIGGA นะครับผมอ่าซึ่งปัจจุบันนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับในเซเว่นนะครับเพราะว่าหมดไปแล้วนะครับผมบังเอิญผมไปเจอมานะครับแล้วก็คลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับเพิ่งจะได้เอามาลงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมสำหรับชมย้อนหลังนะครับสำหรับใครที่เก็บสะสมไม่ทันนะครับจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับอ่านี่ครับเรามาดูซองที่สองกันครับว่าซองนี้เราจะได้เป็นอะไรอ่าแกะออกมาแล้วครับเป็นกระดาษเหมือนกับซองแรกเลยนะครับและแล้วเราก็ได้เป็นแทนแทน นี่ครับผมเป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์แล้วก็ pop-up card นะครับเรามาดูกันครับว่าด้านในเป็นยังไง เราจะได้เป็น ลายแบบไหนนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยครับ เราแกะออกมาเลยครับนี่ครับผม แกะออกมาแล้วครับนี่ครับคลิปหนีบกระดาษสีแดงลายคิตตี้สุดน่ารักนะครับผมอ่านี่นะครับ อ่าเราได้เป็นสีแดงลายนี้เลยนะครับผมอ่า นี่ครับคลิปหนีบกระดาษคิตตี้สุดน่ารักแล้วก็ต่อมาเป็น สติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะครับผมอ่าซึ่งไม่ซ้ำกับ ซองแรกด้วยนะครับนี่น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็เป็น pop-up card ฮัลโหลคิตตี้สุดน่ารักนะครับซึ่งก็ไม่ซ้ำกับซองแรกอีกเช่นเดียวกันนะครับผมถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับอ่านี่ครับผมเราได้มาประมาณนี้นะครับผมอ่ามีสติกเกอร์สองใบมี pop-up card สองใบแล้วก็มีคลิปหนีบกระดาษหนึ่งอันแล้วก็พวงกุญแจหนึ่งอันนะครับผมอ่านี่ครับ น้องคิตตี้สุดน่ารักนะครับผมนี่น่ารักจริงๆครับน้องๆหนูๆคนไหนที่เป็นสายคิตตี้คงชื่นชอบกันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับขนาดผมไม่ใช่สายผมยังชอบเลยนะครับเพราะว่าทำได้สวยดีนะครับอ่าอันนี้จะเป็นขนมนะครับผมก็เป็นข้าวโพดอบกรอบกลิ่นวานิลามิ้วนะครับผมอ่านี่ครับหอมกรอบอร่อยนะครับนี่ BIGGA นะครับผมฮัลโหลคิตตี้นะครับนี่ครับผม อ่าน่ารักจริงๆเลยครับทั้ง pop-up card สติกเกอร์แล้วก็คลิปหนีบกระดาษพวงกุญแจนะครับอ่าก็มีทั้ง ให้สะสมทั้งสิบห้าแบบเลยนะครับโอ้ยแล้วก็แถมให้เยอะมากๆเลยนะครับตั้งสามชิ้นแน่อ่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ BIGGA ฮัลโหลคิตตี้นะครับผมซึ่งจะเป็นงานเก่าของ BIGGA นะครับวันนี้ผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับนี่ครับผม surprise gift มีสิบห้าแบบให้สะสมนะครับน่ารักทุกๆแบบเลยนะครับผมอ่านี่ครับซองก็จะเป็นน้องคิตตี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอ่าวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ